มีหนึ่งคำถามค่ะท่านอาจารย์พอดีเจอในข้อสอบ A Level นะคะของวิชาสังคมศึกษาของ น้องที่จะไปเรียนต่อมหาลัยนะคะ ถามเกี่ยวกับหลักนิวรณ์ห้า อยากให้ท่านพระอาจารย์ อธิบายหน่อยค่ะ
โอ้
หลักนิวรณ์ห้า
เขาวิชาการนะได้บาน <laughs> นิวรณ์ห้านิวรณะนิวรณังก็คือเครื่องกั้นความดี ความดี มันสิตรงกันข้ามนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกั้นความดีเป็นอารมณ์ที่มาบังความดีในใจเฮาหนึ่งกามฉันทะนิวรณ์มีอารมณ์ใคร่ไปในความอยากมีอยากได้อยากเป็นในสิ่งของบุคคลต่างๆติดในความสวยงามเขาเรียกว่ากามฉันทานิวรณ์กามคือความใคร่อยากได้อยากมีอยากเป็นในสิ่งที่ละเอียดอ่อนปราณีตอะไรก็แต่จิตไปติดอยู่ในตรงนั้นสร้างความดีได้ยากสองพยาปาทะนิวรณ์ความพยาบาทผูกโกรธมีในใจ จะสร้างความดีไม่ได้สมาธิก็ไม่สงบจะทำอะไรก็ได้หน้าคนนี้ก็ลอยมาลอยมาจิตก็ร้อนพับพับพับขึ้นหนึ่งความโกรธสองความรักที่เป็นรักแบบลุ่มหลงไม่มีสติสามเขาเรียกว่าถีนมิทะนิวรณ์ความง่วงเหงาหาวนอนนี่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 ฮ่าบ่ไปนี่นี่นี่บ่มีสติเลย <laughs> เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้มันจังสิชนะมันได้ ล้างเท้ากำหนดความสว่างล้างหน้า เดินจงกรมเปลี่ยนอิริยาบถสวดมนต์หรือตรึกธรรมะที่ได้ใคร่ครวญไว้ดีแล้วเฮ็ดแต่มันหายง่วงเศร้าง่วงอ่ะนะโกรธกามรุ่มหลงง่วงเหงาหาวนอนวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอน อันนั้นก็ไม่ชัดเจนอันนี้ใช่หรือไม่ใช่จุดเทียนหนึ่งเล่มสองเล่มมันจะเป็นนิวรณ์อยู่ตลอดปิดบังอยู่ตลอดเขาเรียกว่านิวรณ์ห้าอันสุดท้ายอุกุจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่าน ความฟุ้งซ่านคืออารมณ์ไม่นิ่งฟุ้งไปนั้นฟุ้งไปทางนี้อยู่นิ่งๆไม่เป็นอารมณ์ฟุ้งซ่านห้าอย่างนี้เป็นนิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกั้นความดีบุคคลใดละนิวรณ์ห้านี้ได้จะได้ฌานหนึ่งเขาจะได้ปีติสุขเอกคตาแล้วก็วิตกวิจารแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ถ้าอันนี้ดับก็ได้ฌานที่หนึ่งเป็นองค์ฌานแล้วทีนี้เขาก็จะออกข้อสอบไปอีกเมื่อนิวรณ์ห้าสงบระงับ อะไรจะเกิดขึ้นปฐมฌานฌานที่หนึ่งที่เราสวดเมื่อกี้ปฐมฌานมีองค์อะไรหนึ่งวิตกสองวิจารสามปิติสุขเอกตานะไล่ไปอีกได้บาทนั่งต่อไปนานๆฌานที่สองจะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างวิตกวิจารดับไปมีปีติสุขเป็นหนึ่งเอกตาไล่ไล่ไล่ขึ้นไปจนหอดฌานสี่ก็เป็นสมาบัติ8บาทจึงเป็นถ้ำที่สูงขึ้นสูงขึ้นอากาสานัญจายตนะที่เขาสวดนั่นในบทนั้นครบหมดเลย สรุปว่านิวรณ์ห้าก็คือหนึ่งพยาปาทะ คือความผูกโกรธอาฆาตจองเวรสองกามฉันทะความรุ่มหลงติดในสิ่งที่สวยงามสามความง่วงเหงาหาวนอนสี่ความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอนห้าอย่างจะมีชื่อเป็นภาษาบาลีพยาปาทะกามฉันทะอุกจจะกุกุจจะแล้วก็วิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ไปไล่ดูในหมวดธรรมนิวรณ์ห้าง่ายๆอนุโมทนาในคำถาม สาธุสาธุ